สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้มาดูกันค่ะว่าดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง และคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดหรือยังไม่ผูกลัคนาท่านสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และสำหรับท่านที่ได้เคยมีการผูกลัคนาแล้ว อย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับในเรือนลัคนาเดิมค่ะ หากดาวคู่ใดมาให้โทษกันก็อย่าลืมที่จะบวกลบกับเรื่องราวที่จะเข้ามากระทบในเรือนชะตาของท่านด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมแน่นอนว่าท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะมีพลังบางอย่าง จะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดผลดีอย่างแน่นอนในช่วงระยะส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดาวพฤหัสเมื่อได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยกจะส่งผลกับเรื่องใดของท่านบ้าง ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน และเป็นดาวตัวตนของท่าน ส่งผลให้ชาวราศีมีน มีเรื่องของกำลังใจ มีเรื่องของสิ่งต่างๆที่ก่อนหน้านี้กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การจะหยิบจะจับจะทำอะไร ถือได้ว่าช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วประมาณ สาม เดือนเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะมากๆกับการที่โปรเจกต์ที่ได้วางแผนไว้หรือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านได้ plan ไว้ว่าท่านจะทำนั้นจะเกิดลาภผลกับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ ดูจากตำแหน่งดาวอาทิตย์ซึ่งสถิตอยู่ในเรือนการงานของท่าน อาทิตย์ถึงกับพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ทำตำแหน่งจตุโกณถึงกันแบบนี้ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานราชการ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานใหญ่ๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับลาภยศชื่อเสียงต่างๆท่านจะสามารถทำได้ดีค่ะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชค โชคลาภจะมาจากเรื่องของการแข่งขันการสอบ หรือว่าการยื่นข้อเสนอต่างๆ มีการประมูลต่างๆ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะพบเจอกับเรื่องของสิ่งที่จะได้ลาภผลกับเรื่องเรื่องนั้นค่ะ ท่านที่มีการประมูลงานหรือว่าท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการรอคำตอบกับหน่วยงานใหญ่แบบนี้ มีเกณฑ์ว่าจะปิดงานได้ และดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมด้วยในภพเรือนการงานของท่าน ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรมาตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม อาทิตย์และศุกร์เป็นดาวคู่สมพล เมื่ออยู่ร่วมกันมักได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนเก่าๆที่ท่านเคยรู้จัก จากคนในแดนไกล หรือท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาแบบนี้นะคะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสัจฉะ เพราะฉะนั้นการเดินทางการออกไปสู่สังคม หรือว่าการคอนแทคงานก่อนหน้านี้ที่ได้เคยทำมา จะส่งผลให้การงานของท่านเกิดในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดี ใครที่เคยเป็นมิตรเก่าๆ ใครที่เคยเป็นเพื่อนเก่า จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการงานหากท่านได้มีคอนแทคเอาไว้แล้วนะคะสิ่งใดที่คาดหวังสิ่งใดที่ได้มีการวางแผนก่อนหน้านี้ จะเกิดเรื่องของการประสานงานต่อ การทำให้จบ การทำให้เกิดในเรื่องราวของความสำเร็จค่ะ และดาวพระพุธที่กุมร่วมกัน สาม ดวงนี้เมื่อร่วมกันเรียกว่าได้เกณฑ์ดาวกลุ่มพิเศษนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ตัวท่านนั้นได้รับในเรื่องของเม็ดเงินลาภผล แล้วก็ชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยเช่นกันค่ะ ดาวพุธได้ตำแหน่งประเกษตร แล้วก็มีการเดินถอยหลังหลังจากวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมไปแล้วค่ะ พุธมาจากเรื่องของพันธุ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยเช่นกันค่ะ อาจจะมีการร่วมทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัว พันธุกรรมะหมายถึงเรื่องของการทำงานกับบุคคลในครอบครัว หรือว่าคนในครอบครัวเข้ามาส่งเสริมการทำงาน หรืออาจจะได้ใครที่เป็นบุคคลที่ลักษณะมีความซื่อสัตย์เอางานเอาการมาร่วมงานกับท่านค่ะ ลักษณะดาวพุธที่เป็นตำแหน่งประเกษตรแบบนี้จะมีการทำงานเป็นทีม การร่วมทำงานของคนอื่น หรือว่าการแก้ไขงานของคนอื่น การทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นทีมแบบนี้จะสามารถทำได้ดีค่ะและดาวพระพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ หมายถึงบางท่านจะมี partner หุ้นส่วนใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่า หรืออาจจะเป็น partner ที่เคยรู้จักกันมา อาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีอายุต่างกัน อายุเยอะๆ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติแบบนี้นะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อกุมร่วมกันในภพเรือนการงานนี้ บางท่านก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการงาน จากคู่รักคนรักจากคู่ครอง จากหุ้นส่วน คนเก่าๆที่ท่านเคยได้รู้จักเคยได้ร่วมงานกันมา จะได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเจ้าเรือนของท่านก็ไปสถิตใน ภพเรือนตนุลักษ์ค่ะ เรียกว่าแฝงเกษตร เพราะฉะนั้นจากที่มองตำแหน่งดวงดาวนี้ ตัวท่านจะเป็นคนสำคัญ เรียกว่าเป็นตัวแปรที่จะผลักดันเรื่องราวของความสำเร็จให้เกิดลาภยศ เกิดชื่อเสียง เกิดการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานได้ดี โดยตัวท่านเองเป็นหลักค่ะเพราะฉะนั้นผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของความสำเร็จ ผลักดันตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีๆ ไปสู่สังคมนะคะและเรามาดูตำแหน่งดาวราหูกันบ้างค่ะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมาสถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะสำหรับชาวราศีมีน ดิฉันมักจะบอกเสมอนะคะว่าเมื่อไหร่ที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้ เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดในการเก็บเงินคือเก็บปิดบัญชีไปเลยไม่ต้องทำ เอ ที เอ็ม แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินลับๆได้เงินจากเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับงานวิจัย อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานทนายความต่างๆ หรือเกี่ยวกับเกิดความเสียหายก่อน แล้วก็จะได้รับการเงินการทองนั่นเองค่ะ และเรามาดูเจ้าเรือนเขานะคะ เจ้าเรือนก็คือดาวอังคารมาสถิตในภพเรือนศาสตร์ชะ ได้ตำแหน่งราชาโชคประเกษตรแต่ดาวอังคารมีการเดินถอยหลัง แต่เชื่อว่าในตำแหน่งนี้เรื่องของการเงินของท่านมักจะมีเรื่องราวของเพื่อนฝูง หรือว่าการที่ตัวท่านผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการได้ไปพบปะผู้คนมากขึ้น หรือว่ามีการสื่อสารมากขึ้น หรือท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานคมนาคมต่างๆ งานที่เกี่ยวกับระบบการสื่อสารงานในหน้าต่างๆ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนฝูงเข้ามาร่วมส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันค่ะ อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ความสำเร็จจะเกิดจากการผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของสิ่งใหม่ๆ ไปสู่เรื่องของการได้พบกับมิตรเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ สถานที่เก่าที่ท่านเคยได้ไปเยี่ยมเยียนมา จะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับตัวท่านค่ะ และอาจจะได้ร่วมทำอะไรในเรื่องของคนอื่นโดยบังเอิญก็ได้ค่ะ ดาวพระเกตุสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะ ภพเรือนแห่งความสำเร็จ ภพเรือนแห่งบุญกุศล และหมายถึงผู้ใหญ่ที่คอยเข้ามาสนับสนุนผลักดันตัวท่านด้วยเช่นกันค่ะ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในดวงชะตาแบบนี้ มุ่งมั่นให้ความสำคัญไปถึงเรื่องของการงานแล้วโชคลาภจะเกิด ผลักดันตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ลองดูนะคะว่ามิตรลักษณะที่จะให้โชคลาภกับท่าน หรือว่าเพื่อนเก่าๆของท่านคนใดที่สามารถมาส่งเสริมได้ บางครั้งเมื่อดวงชะตามาแบบนี้นะคะ หลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่า ซึ่งตัวท่านเองอาจจะลืมไปแล้วนะคะ หรือว่าพบเจอกับเพื่อนเก่าสถานที่เก่าๆนำมาให้สู่เรื่องราวของการงานที่ดีขึ้นค่ะและตำแหน่งดาวพระเสาร์ก็เช่นกันค่ะ เสาร์ในราศีมังกรอยู่ในภพเรือนแห่งลาภผลของท่าน หลายๆท่านที่เป็นชาวราศีมีนนะคะ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้รับโชคลาภจากอะไรที่เป็นเรื่องเก่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่ทางแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับสังหาอสังหาต่างๆค่ะ บางท่านก็อาจจะมีการสร้างบ้านสร้างรถสร้างเงินด้วยตัวเอง เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่และดาวพระเสาร์มีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเชื่อได้ว่าลาภผลสิ่งต่างๆที่ท่านคิดจะทำท่านอยากได้หลายๆท่านก็จะได้รับเช่นนั้นค่ะ เสาร์ทำตำแหน่งโยกหลังกับดาวพฤหัสซึ่งทับตนุลักษ์ท่านอยู่ลาภผลต่างๆอาจจะเกิดจากเรื่องของการที่จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ การที่จะต้องรอนิดนึงแต่เชื่อได้ว่าท่านจะได้รับสิ่งที่กลับมาตอบแทนกับตัวท่านในลักษณะของการเงินแล้วก็สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองอย่างแน่นอนค่ะและสำหรับเรื่องของคู่ครองเรื่องของความรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธมีการเดินถอยหลัง และมาอยู่ในภพเรือนการงาน เชื่อได้ว่าหลายๆท่านคู่ครองคนรักในระยะนี้กำลังงุนงานอยู่กับเรื่องของการงาน กำลังแก้ไขปัญหาบางอย่าง กำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ แต่ถือว่ายังอยู่ในจังหวะที่ดีค่ะ ท่านให้เวลาแก่กัน ท่านจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกัน ท่านจะเป็นคนที่คอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันในช่วงระยะนี้เรียกได้ว่าอาจจะมีส่วนของการกำลังทำอะไรที่เป็นเรื่องของการวางแผนด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับตำแหน่งดาวพระศุกร์ที่ใช้ทายในเรื่องหัวใจเรื่องความรัก ศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วก็สถิตในภพเรือนการงานแบบนี้ ท่านใดที่รอคอยการมีคู่ มีเกณฑ์จะได้พบเจอคู่พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงานค่ะก็จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ส่งท้ายปีท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตัวท่านนั้นจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะผลักดันสิ่งต่างๆที่จะเป็นความสำเร็จให้กับตัวเองขอให้โชคดีรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันทุกท่านสำหรับชาวราศีมีนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับครึ่งเดือนแรก เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้โชคดีรับปีใหม่ตลอดปีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ